สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆ มาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หลังท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ของหลวงพ่ออิฎฐ์วัดจุฬามณีนะครับ เป็นเนื้อกะไหล่เงินนะครับ ลงยาเขียว สวยงามมากครับผม มีทั้งเลข มีทั้งโค้ดนะครับ มีทั้งกล่องมาเดิมๆอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมท่านก็เป็นพระนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นที่เคารพนับถือนะครับ ของประชาชนประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับผม ท่านเป็นพระปางบิณฑบาตนะครับ ก็เชื่อว่าพระปางบิณฑบาตเนี่ยจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเหมาะกับยุคเศรษฐกิจช่วงนี้มากครับ ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่อยู่ในภาวะฝืดเคือง นะครับ ประชาชนชาวไทยก็ควรได้รับวัตถุมงคลนะครับ ไปบูชานะครับ ในเรื่องของ โชคลาภความอุดมสมบูรณ์นะครับ เพื่อที่เป็นขวัญกำลังใจนะครับ ก็มาอยู่ในซีลเดิมๆนะครับ ผมให้ชมมีโค้ดมีอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับ หลวงพ่ออิฐท่านก็โด่งดังเรื่องท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างสูงนะครับ นะครับ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วทุกคนนะครับ เหรียญนี้สวยงดงามนะครับ กระไหลเงินลงยาเขียวนะครับ สนใจ นะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ให้ชมกันต่อนะครับ เรื่อยๆ นี่ครับ หลายๆมุมนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ มีกล่องมาด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ